สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงการขึ้นราคาของแบรนด์ Celine นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะว่าน้องลิซ่านะคะทำให้แบรนด์ Celine นะคะ ปังดังขึ้นมาแล้วก็ฮอตฮิตมากๆนะคะ รวมกับคุณเฮดี้นะคะ ที่เข้ามาเปลี่ยนโฉม Celine ให้มันดู cool นะดูเด็กลงอะไรเงี้ยดูน่าใช้ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะ จาก old Celine นะคะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบ Celine ที่มีเฮดี้นะคะ มากกว่า Celine เก่านะคะ the old Celine และใน1ปีที่ผ่านมานะคะ Celine ก็เป็นแบรนด์ที่เติบโตมากสุดนะของกลุ่ม LVMH เลยทีเดียวนะคะ ต้องยกความปังความดังนะคะ ความดีเนี่ยให้กับน้องลิซ่า Blackpink คู่กับคุณเฮดี้เลยทีเดียวนะคะ แล้วส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ได้เข้ามาในแวดวงนะคะของ Celine ในประมาณปีถึง 2 ปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็เหตุผลหนึ่งก็คือน้องลิซ่าด้วยนะคะ นอกจากเห็นความเปลี่ยนแปลงของ Celine นะคะ ในตัวของสไตล์เองนะของแบรนด์เองของ marketing อะไรอย่างนะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือราคาขึ้นกระฉูดแบบเนียนๆมากนะคะ เห็นหลายครั้งมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะในช่วงประมาณปีหนึ่งที่ผ่านมา จากที่เคยบอกว่า Celine เป็นแบรนด์ที่จับต้องได้นะตรงหลังเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยจับต้องลำบากนะ <laughs> ก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้อตาม Celine ไปได้นานอีกแค่ไหนนะคะ แต่ได้ไปเจอเว็บไซต์นะคะที่ขายของ Celine นะคะ แล้วก็มันเป็นเว็บไซต์ของกลุ่ม LVMH เอง เป็นของแท้แน่ๆ ไม่ได้มีทุกชิ้น แต่ว่ามีบางชิ้นที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยไปพบเจอแล้วก็พบว่ามันถูกกว่าในร้าน Celine เองนะคะ เพิ่งแชร์ใน Instagram Story ไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะว่า Celine นะคะขึ้นราคา ความจริงแล้วนะมันก็มีการขึ้นราคามาตลอดนะในพวกของ luxury brand name นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่ามันจะขึ้นจาก inflation นะคะ ลักษณะเงินภาวะเงินเฟ้อนะ หรือว่าภาวะอัตราแลกเปลี่ยนการเงินอะไรพวกนี้นะคะ คุณที่อยู่ในแวดวงแบรนด์เนมนะคะ มาสักพักแล้วเนี่ยจะทราบนะคะว่าทุกครั้งที่หลุยส์วิตตองกับชาแนลราคาขึ้นเนี่ยนะคะ หรือว่าขึ้นราคาเนี่ยก็จะมีการแบบโอ้โหถกเถียงกันยกใหญ่เลยนะคะ โอ้ classic flap ขึ้นอีกแล้วนะของชาแนลนะคะหลุยส์วิตตองขึ้นราคาอีกแล้วทำไงดีทำไงดี ความจริงแล้วนะ Celine เขาก็มีการขึ้นราคาเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะเป็นที่ว่าถึงแม้ว่า Celine เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะ แต่ว่า community นะในการพูดคุยกันของแบรนด์ Celine เนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะคะ เมื่อเทียบกับแบรนด์ในกลุ่มของ Chanel หรือว่าหลุยส์วิตตองนะคะ แต่เนี่ยค่ะเห็นได้ชัดเลยว่าขึ้นเยอะมากนะคะ เห็นชัดเลยก็คือเสื้อยืดนะ ที่เคยบอกว่าชอบมากนะเสื้อยืดของ Celine นะคะ แต่ก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 670 เหรียญเนาะเช่นดอลลาร์ ตอนนี้ขึ้นมา 870 เหรียญนะ 200 เหรียญอู้แม่เจ้านะ <laughs> ภายในวันข้ามคืน ตกใจมากราคาขึ้นแบบมากกว่า 20%เลยอะนะคะ ขึ้นกระฉูดมากนะคะ แล้วก็เห็นพวก hoodie เนี่ยปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,250 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ตอนนี้ 1,500 เหรียญนะคะ มีอีกชิ้นหนึ่งนะเสียใจมากเลยที่ไม่ได้ซื้อก่อน เข็มขัด คืออยากได้เข็มขัดนะคะ ของ Celine ที่แบบเป็นเส้นขนาดใหญ่ขึ้นสีน้ำตาล คือได้เส้นเล็กมาสีดำแล้วก็ชอบมากเลยก็ว่าจะไปซื้อปรากฏว่าราคาขึ้นไปประมาณร้อยร้อยเกือบ200เหรียญอะไรแบบนี้รู้สึกโอ้โหแพงมากเลยเข็มขัดนะเหตุผลหนึ่งที่ตัวเองติดตามในส่วนของราคา Celine เนี่ยเพราะว่าอยากจะได้น้อง Triomphe bag นะคะ ที่เคยไปถือให้ดู ถ้าตามใน Instagram จะเห็นนะว่าความจริงได้มาละใบนึงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันเป็นใบไหนจะมารีวิวให้ดูด้วยนะคะแล้วก็คิดว่า plan ว่าอยากได้ใบหนึ่งก่อนราคาขึ้นนะคะ ก็เลยพยายามแบบยับแยบยับแยบบอกน้องเอเซว่าเมื่อไหร่ราคาขึ้นบอกด้วยอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าอยากจะได้ใบหนึ่งก่อนราคาขึ้น เพราะคิดว่าเป็นอะไรที่แพงมาก Celine อะกระเป๋าหลัก 5,000 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์เนี่ยถือว่าแพงมากนะ ถ้าเกิดมองในแง่ของแบรนด์นี้อย่างเช่น Chanel อะไรเงี้ยเขา 6,000 กว่าสำหรับ mini flap ใช่ไหม Celine เนี่ย 5,000 กว่านะคะ แต่ว่า จะเอาจริงก็คือกระเป๋า Celine เนี่ยข้างในเขา craftsmanship ดีมากนะ เป็นหนังล้วนข้างในแล้วมีหลาย pocket นะคะ ถ้ามองในแง่นั้นมันก็จะคุ้มอยู่นะ แต่ถ้ามองในแง่ของแบบChanel Celine ก็ยังรู้สึกว่า 6,000 Chanel โอเค 5,000 Celine แพงมากเลยนะ อันนี้ขนาดว่าเป็นคนชอบ Celine ทุกวันนี้นะ แต่ว่ายังมีความรู้สึกนั้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาขึ้นกระฉูดไปอีก 6,000 7,000 เหรียญสำหรับกระเป๋าเล็กๆของ Celine เนี่ยอาจจะคิดหนักมากพอสมควรนะคะ แล้วนอกจากนี้นะก็เห็นในหลายชิ้นของ Celine นะคะที่ขึ้นราคานะคะ ได้ไปพบเจอเว็บไซต์หนึ่งนะคะ แหล่งซื้อของนะคะ Celine ไม่เฉพาะ Celine ด้วยซ้ำเป็นหลาย ๆ แบรนด์ของ LVMH นะคะ ที่บังเอิญไปเจอจากการที่เรา search หาของ Celine เนี่ยนะคะ แล้วปรากฏว่าได้ของมาถูกกว่าร้าน Celine เองนะคะ ถูกกว่าเยอะเลยทีเดียวนะคะ อันเนี้ยเพิ่งได้มาล่าสุด ความจริงแล้วใส่อยู่นะ ก็คือเสื้อตัวนี้นะคะ ถ้าคุณเห็นใน shopping vlog นะคะ จะเห็นว่าไปลองมาแต่มันจะดูหลวมนิดนึงมันเป็นแบบ crop เนาะตัวนั้นเป็นเบอร์ M นะคะ เขาไม่มีเบอร์ S ที่ร้านนะคะบังเอิญเจอในเว็บไซต์นี้นะคะ แล้วก็เห็นราคาแล้วรู้สึกเฮ้ยตกใจมากเลยมันถูกกันในร้านเยอะเลยนะคะ ได้เสื้อตัวนี้มานะอยู่ที่ 2,700 เหรียญกว่าๆนะคะออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ราคาในร้าน Celine นะวันที่เราไปลองนะมันอยู่ที่ประมาณ 3,700 คือถูกไป1,000เหรียญนะแล้วบอกว่า1,000เหรียญอะไรเงี้ยแล้วมันมีไซส์เราด้วย อันนี้คือได้ไซส์ S มานะคะเขาก็เป็นลักษณะ crop ๆนะคะ คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสวยมันเข้ากับเราไหมนะ แต่ว่ามันก็ดูโอเคนะ แต่ว่าได้ราคามาดีกว่าร้านเนี้ยก็เลย อดใจลำบากเหมือนกัน แล้วที่แชร์ใน Instagram นะคะ ล่าสุดเนี่ย Celine ก็ราคาเสื้อตัวนี้จาก 3,700 เหรียญนะคะ ขึ้นมาเป็น 4,100 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ราคาแพงมากสำหรับเสื้อแบบขนขนฟูๆแบบนี้นะคะ แล้วนอกจากชิ้นนี้นะคะ ได้มาอีกชิ้นหนึ่งนะ อันนี้จะให้ดู โอเค เว็บไซต์ของ 24s.com นะคะ ต้องออกตัวก่อนนะว่าไม่ได้สปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใด ไม่ได้คอมมิชชั่นจากการซื้อของใครแต่อย่างใดเลยนะคะ อันนี้มาแชร์ข้อมูลให้ฟังจริงๆว่าได้ของพวกนี้มาราคาถูกกว่าร้าน Celine เป็นของแท้แน่นอนนะคะ เนื่องจากว่า run by LVMH เป็นบริษัทแม่ของ Celine เองด้วยนะคะ ชิ้นนี้นะคะ เป็นของที่เคยคิดว่าโห ต้องบ้าแน่ๆเลยอะซื้อได้อะราคาขนาดนี้ของแบบนี้นะคะ มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ อินนะคะ ตามน้องลิซ่านะคะ น้องลิซ่าโปรโมทบ่อยมากนะคะ ของประมาณแบบเนี้ยนะ คือเห็นราคาในเว็บ Celine แล้วรู้สึกแบบ มันแพงอะแต่ว่าได้ชิ้นนี้มาถูกกว่าในเว็บของ Celine เอง 100 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ แต่ หล่น <laughs> ใบนี้มันหลุดออกมา คือเขาสอนมาเฉยๆ มันดูขาดๆแหว่งกันไหมมันเป็นของเนี่ย 24s.com นะคะ มาดูข้างในกันนะคะ แต่ อย่างที่บอกไง ไม่บ้าก็คงไม่ซื้อนะ <laughs> ยางมัดผมของ Celine นะคะผ้ามัดผม Celine นะคะ ที่น้องซิลิซ่านะคะ ใส่ตลอดเลยนะคะ โปรโมทให้ Celine นะคะ เหมือนเป็น bracelet ว่างั้นเถอะนะคะ เป็น silk นะคะ เป็นผ้าไหม ได้มา 325 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ในเว็บไซต์ของ Celine และในร้าน Celine เองนะคะ ขายอยู่ที่ 425 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ลดไป 100 เหรียญนะคะ ของใหม่เอี่ยมของแท้ด้วยนะคะ อันนี้คืออีกชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วมันมีของที่ได้มาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะได้ของ 2 ชิ้นนี้นะคะ
ให้ดูกล่องนิดนึงนะคะ packaging เขาส่งมาแบบน่ารักมากเลยนะคะ ดูสวยงามมากๆเลย ดูเก๋ดีค่ะ ว้าว น่ารักมาก
ของชิ้นนั้นนะก็คือของชิ้นนี้จี้ โอ้โห เป็น hoodie Celine นะคะ เป็นสีของ season ใหม่นะคะ ในร้านยังอยู่ในแคตตาล็อกให้สั่งแบบ pre-order อยู่เลยนะคะ แต่ว่าเนี่ยได้มาจากเว็บไซต์นี้นะคะ ได้ราคามาดีมาก แล้วในเว็บไซต์ของ 24S เนี่ยนะคะ ล่าสุดก็เพิ่งขึ้นราคาตามแบรนด์ Celine ไปด้วยนะคะ โชคดีมากเลยได้ชิ้นนี้มาก่อนราคาขึ้นด้วยซ้ำของที่เป็น hoodie พวกนี้นะคะ ของ Celine อยู่ที่ 1,250 นะคะ ตอนนั้นได้ชิ้นนี้มาอยู่ที่ประมาณ 960 เหรียญหรือว่า 980 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ข้อเสียของ 24S เนี่ยก็คือเขาต้องจ่ายค่าส่งนะคะ 20 เหรียญนะคะ แต่ถ้าเราอยากคืนก็คือส่งฟรีนะคะ คือตอนแรกได้มาเนี่ยก็คิดเอ๊ะสีชมพูนี่มันจะเข้ากับเราไหมเนี่ยมันดูแบบมันดูน่าซีดไปไหมเวลาเราใส่อะไรเงี้ยนะคะ พอเห็นราคาใหม่ของ hoodie ตัวนี้นะ 1,500 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ แล้วก็ในตัว 24S เองเนี่ยเขาก็ขึ้นราคาเป็นที่ 1,100 กว่าๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าได้มาราคาดีมากเลยอะ่ะซื้อคือแบบ ใส่อยู่บ้านก็รู้สึกคุ้มอยู่ <laughs> เปลี่ยนใส่ hoodie เลยนะคะ คือส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบใส่ hoodie อยู่แล้ว แล้วก็เวลาอยู่บ้านก็คือใส่ hoodie กับกางเกงวอร์มตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่า hoodie เนี่ยเป็นอะไรที่เราได้ใส่แน่ๆนะคะ คือสีเขาอาจจะดูเป็นสีชมพูตุ่นๆนิดนึงนะ อาจจะดูหม่นๆนิดนึงสำหรับความชอบส่วนตัวนะคะ แต่คิดว่าได้ราคานี้แล้วก็ราคาใหม่ของ Celine กระฉูดขึ้นไปเนี่ย ก็คิดว่ายังไงก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะสำหรับน้อง hoodie Celine ตัวนี้ นอกจากนี้นะมันมีของชิ้นหนึ่งซึ่งเราไปเห็นเหมือนกันแล้วเราก็คิดตั้งนานว่าจะซื้อไม่ซื้อดีซื้อไม่ซื้อดี เป็น mini horizontal cabas นะคะ ซึ่งคิดอยู่นานมากเลย แล้วก็เห็นราคา เฮ้ยทำไมมันถูกกันในเว็บไซต์ของ Celine เองเยอะมากอะ่ะ อยู่ที่ 2,000 ต้นๆนะคะ ในขณะที่ในเว็บไซต์ของ Celine เองเนี่ยอยู่ที่ 3,300 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะ ก็เลยแบบเฮ้ยสั่งละกัน ปรากฏว่าสั่งไปไม่รู้ว่า 24S เขาเพิ่งมาฉุกคิดได้หรือเปล่าว่าราคามันถูกกันในเว็บไซต์ของ Celine เยอะนะคะ เขาก็เลยมาปรับราคานะคะ แล้วก็เขา cancel การสั่งของส่วนตัวเนี่ยของ Siradong เนี่ยนะคะ ก็เลยชวดกระเป๋าใบนั้นไป ถ้าเกิดสั่งก่อนหน้านี้สักอาทิตย์2อาทิตย์นะ ก่อนที่ Celine จะขึ้นราคาเนี่ยไอ้กระเป๋าใบนั้นนะคงได้มาอยู่ในครอบครองแล้วนะคะ เพราะได้คิดว่าราคา 3,000 กว่าเนี่ยก็คงไม่อยากซื้อเท่าไหร่นะคะ คือเป็นกระเป๋าที่คิดว่าไม่ได้อยากได้ แต่ถ้าเกิดได้ราคานี้เออซื้อมาลองใช้ดูก็ดีเหมือนกัน อันนี้คือความคิดณตอนนั้นนะคะ แต่ถูก cancel ไปนะคะ นอกจากนี้ยังเจอน้อง Teen Triumph อ่ะที่มันเป็นสีขาวแล้วก็มีหนังอ่ะที่เคยไปลองครั้งแรกเลยอ่ะ ตอนนี้นะ Triumph รุ่นนี้ Teen เนี่ยเขาอยู่ที่ 4950 นะคะ 4,950 ออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ในเว็บไซต์ของ 24S เนี่ยอยู่ที่ 4,500 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ยังคิดอยู่นะคะ ว่าจะซื้อแบบนี้ดีหรือจะซื้อแบบ canvas ดีนะคะ ยังคิดอยู่นะ ยังคิดอยู่ <laughs> ยังตัดสินใจไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้แบบ pull trigger ที่จะซื้อ 4,500 เหรียญแต่เห็นไหมถ้าเราอยากได้สีขาวแทนจริงๆ เราซื้อจากเว็บไซต์นี้นะ ถูกกว่าจากร้าน Celine เองด้วยซ้ำนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีแบรนด์อื่นๆนะของกลุ่ม LVMH แต่เนื่องจากว่าตัวเองไม่ได้ตามแบรนด์อื่นเท่าไหร่แล้วนะคะ ทุกวันนี้แต่ว่าเห็นในของหลุยส์วิตตองเองนะคะ หลายๆชิ้นก็คือถูกกว่าในเว็บไซต์ของหลุยส์วิตตองเอง แล้วก็หลายๆชิ้นนะคะ ก็เป็นของที่แบบว่า past season เก่าไปแล้วนะคะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคิดว่าเว็บของ 24S เนี่ยเขาอยู่ภายใต้ LVMH ใช่ไหมซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Celine หลุยส์วิตตองเฟนดีโลเวเว่หลายๆแบรนด์เนี่ยนะคะ เขาอาจจะเอาบางชิ้นอะที่อาจจะเป็น season ที่มันผ่านไปแล้วนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นแบบว่าของที่เหลือสต็อกนั้นมาลงในเว็บไซต์นี้ หรือเป็นของ season หน้านะคะ ซึ่งเขาคิดว่ามันอาจจะไม่ฮิตอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นของใหม่เลยที่เขาอยากจะมาลองแบบ เขาเรียกอะไรอะลอง test the market อะไรเงี้ยมาลองตลาดดูก่อนอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะทำให้ราคาของเว็บไซต์เนี่ยมันถูกกว่าในเว็บไซต์ของแบรนด์นั้นๆจริง ๆนะคะถามว่ามั่นใจในการซื้อจากเว็บไซต์นี้ไหมนะคะ ก็ต้องตอบว่ามั่นใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่ run by LVMH เองนะคะ ของที่เห็นเนี่ยก็คือของใหม่เอี่ยมนะคะ ไม่ได้เป็นของมือสองไม่ได้มีตำหนิด้วยนะคะ อย่างเช่นน้อง hoodie ตัวนี้นะคะ ก็ลองใส่แล้วนะคะ ลองดูทุกจุดนะคะ ไม่มีตำหนิแต่อย่างใดนะคะ ในร้านที่ออสเตรเลียยังไม่ออก season หน้านี้เลยนะที่เป็นสีนี้นะคะ ก็ถือว่าได้มาใส่ก่อนด้วยซ้ำนะคะ แต่ที่เห็นนะที่ว่าราคาถูกกว่าในร้านเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของพวก ready to wear ซะมากกว่านะคะอาจจะมีกระเป๋าบางรุ่นนะคะ คือมันก็ไม่ได้มีทุกชิ้นที่ถูกกว่าร้านนะคะ มันก็มีแค่ว่าบางชิ้นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะขึ้นอยู่ที่จังหวะและโอกาสที่โชคที่ดวงด้วยแล้วกันนะคะ คุณครูคนไหนนะอยากซื้อ Celine ตามน้องลิซ่าแล้วอยากจะประหยัดไปบ้างจากการซื้อจากร้านนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราไม่มีโอกาสไปร้านอยู่ดีใช่ไหมก็คือเราลองไปดูในเว็บไซต์นี้ถ้าเขามีของเราก็สั่งมานะคะ อย่างที่บอกนะคะไอตัวที่มัดผมแบบนี้นะคะ 400 เหรียญเนี่ยไม่คิดจะซื้อนะ แต่ว่า 300 เหรียญยังรู้สึกไม่ผิดเท่าไหร่ในการซื้อนะคะ พูดวันนี้นะ แต่ในอนาคตจะซื้อเพิ่มก็ได้ใครจะไปรู้นะคะ ส่วนตัวแล้วนะคิดว่าแบรนด์ Celine นะคะกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะ ถ้าวันนี้มีพลังในการซื้อได้นะคะ หลาย ๆ ชิ้นที่อยากได้ก็คิดว่าควรจะได้รีบซื้อกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่าก็ยังปังต่อไปฉุดไม่อยู่อยู่แล้วนะคะ คิดว่าแบรนด์ Celine เองเนี่ยเขาจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกเร็วๆนี้แน่ ๆ เลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์บ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแชร์พิกัดนะคะ ได้ของแบรนด์ Celine นะคะ ที่ราคาถูกกว่าในร้านของ Celine เองทุกวันก็ยังตามดูอยู่นะคะ ว่ามันมีชิ้นไหนบ้างที่มัน pop up ขึ้นมาแล้วเราอยากได้นะ เกิดมันมีบางชิ้นดวงดีขึ้นมา ได้ของที่ถูกจากร้านนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างก็คือยังไงก็ต้องซื้อจากร้านอยู่ดีค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ